ยินดีต้อนรับค่ะ สู่รายการวัยรุ่นเคลียร์ใจ พอดแคสต์สำหรับอ่าทุกคนที่อยากเคลียร์ปมในใจไม่ว่าเรื่องเรียนเรื่องงานความรักหรือค้นหาตัวเองนะคะ วันนี้อยู่กับมีนาค่ะ
และผมมาวินครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่แบบ อืม หลายคนน่าจะอินกันเลยค่ะ คือเรื่องภาวะเหนื่อยล้าทางดิจิตอลอะค่ะ
ใช่ครับ หรือที่เรียกว่า Digital Fatigue นั่นเอง อาการแบบหมดแรงทั้งที่นั่งหน้าจอทั้งวัน มันยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันครับ
เคยเป็นไหมคะแบบเลิกงานแล้วเพลียมากทั้งที่เหมือนจะนั่งเฉยๆ หรือแบบนอนพอแล้วนะ แต่ทำไมยังเหนื่อยอยู่เลย อันนี้แหละค่ะ สัญญาณมาแล้ว
ครับ มันคือภาวะที่เหนื่อยทั้งกายทั้งใจเลยนะครับ เกิดจากการที่เราใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเอ่อมากเกินไป หรือรับข้อมูลเยอะไปจนสมองมันเหมือนจะอิ่มตัว ภาษาเทคนิคเขาเรียก cognitive saturation
อ๋อ มันต่างจาก burnout ที่เราเคยได้ยินกันยังไงคะ
ต่างกันตรงที่ Digital Fatigue เนี่ย มันเชื่อมโดยตรงกับการใช้จอเลยครับ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆนะ มันก็เร่งให้เกิด burnout ได้เหมือนกัน
เหมือนเป็นบันไดขึ้นแรกเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ทีนี้มาลองเช็คอาการกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ทางกายก่อนเลย ที่เจอบ่อยๆ ก็ปวดตา ตาแห้ง หรือที่เรียกว่า computer vision syndrome ครับ แล้วก็ปวดหัว ไมเกรน ปวดคอ บ่า ไหล่ หลัง อันนี้มาจากการนั่งผิดท่านาน
อ่าฮะ มีอีกไหมคะ
ๆ มีครับ บางทีก็ไปถึงขั้นนอนไม่หลับเลย เพราะแสงสีฟ้าจากจอมันไปกวนสมองเรานะครับ
โห กระทบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วทางใจล่ะคะ มีผลไหม
มีแน่นอนครับ บางคนจะหงุดหงิดง่ายขึ้น กังวล หรือซึมเศร้าไปเลยก็มีนะครับ หรือรู้สึกเฉยชา หมดไฟ รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่ก็ออนไลน์ตลอดเวลานั่นแหละ
แปลกดีนะคะ ออนไลน์ตลอดแต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว
ครับ แล้วก็มีผลต่อความคิดด้วย สมาธิสั้นลง สมองตื้อๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก ที่เรียกว่า brain fog ความจำก็แย่ลงด้วย
ที่น่าห่วงคือบางทีเราชินไงคะ ชินกับอาการพวกนี้จนนึกว่าเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่จริง ๆ มันคือสัญญาณเตือนแล้วนะ
ใช่เลยครับ ร่างกายเขาส่งสัญญาณเตือนแล้ว ทีนี้ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงเหนื่อยขนาดนั้น ทั้งที่แค่นั่งอยู่หน้าจอ
นั่นสิคะ ทำไม
สาเหตุหลักๆ เลยคือสมองเราทำงานหนักมากครับ คือสมองเนี่ยมันมีเหมือนงบพลังงานจำกัด แต่การใช้ดิจิตอลมันเหมือนเราเบิกงบตลอดเวลา ไม่ได้พักเลย
เบิกจากอะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือข้อมูลมันท่วมครับ information overload ทั้งอีเมล แจ้งเตือน ข่าวสารต่างๆ สมองต้องคอยกรองตลอดเวลา มันก็ล้าสิครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วที่เขาว่า multitasking ล่ะคะ ทำหลายอย่างพร้อมกันน่าจะดีใช่ไหมหรอ
จริง ๆ แล้วเนี่ย multitasking มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ สิ่งที่เราทำจริง ๆ คือการสลับงานหรือ task switching ไปมาเร็ว ๆ ซึ่งแบบนี้แหละใช้พลังงานสมองเยอะมาก
<laughs> ตายแล้วนึกว่าเก่งมาตลอด
อ่า ครับผม อีกอย่างคือวัฒนธรรม Always-On กับ FOMO หรือ Fear of Missing Out นี่ก็ตัวดีเลย
อันนี้จริงค่ะ รู้สึกกดดันตลอดเวลา เหมือนต้องพร้อมตอบ ต้องออนไลน์ เดี๋ยวพลาดเรื่องสำคัญ
ใช่ครับ เส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวมันหายไปเลย กลัวตกข่าว กลัวพลาดเรื่องงาน เห็นคนอื่นโพสต์ทำงานดึกๆ เราก็กดดันตัวเองอีก
แล้วที่เหนื่อยมากๆ เวลาวิดีโอคอลล่ะคะ ที่เรียกว่า Zoom Fatigue อันนี้มีคำอธิบายไหมคะ
มีงานวิจัยเยอะเลยครับเรื่องนี้ คือการวิดีโอคอลเนี่ยมันเหนื่อยกว่าคุยกันปกติ เพราะว่า หนึ่ง คือเราต้องสบตาคนในจอเยอะผิดปกติ หน้าเขาก็ใหญ่ๆ สมองมันตีความว่าต้องตื่นตัวสูง
อ๋อ เหมือนโดนจ้องตลอดเวลา
คล้ายๆอย่างนั้นครับ แล้วก็เครียดที่เห็นหน้าตัวเองในจอด้วย เหมือนมีกระจกส่องเราตลอดเวลา เราก็จะกังวลภาพลักษณ์ตัวเอง
จริงค่ะ ชอบแอบมองหน้าตัวเองในจอ
แล้วยังต้องนั่งนิ่ง ๆ ในกรอบกล้องอีก ซึ่งมันขัดกับการคิดของเรา แล้วสมองก็ต้องพยายามอ่านภาษากายที่ไม่สมบูรณ์ผ่านจออีก ใช้พลังงานเยอะมากครับ
โห ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ
ดนตรีสั้นๆ คั่นรายการนะครับ ขอแทรกนิดนึงนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของวัยรุ่นเคลียร์ใจ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรา แค่กดไลค์ กดติดตาม ก็ช่วยฮีลใจพวกเราได้แบบสุดๆ แล้วนะครับ จะได้มีแรงมานั่งเคลียร์ใจให้ทุกคนฟังกันไปนานๆ ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
ดนตรีสั้นๆ กลับเข้ารายการ
มาดูวิธีแก้กันดีกว่า หัวใจสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนมาเป็นคนเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้เทคโนโลยีมันพาเราไป
เริ่มยังไงดีคะ ต้องหักดิบเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องหักดิบขนาดนั้นครับ เริ่มจาก Digital Detox แบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนก็ได้
เช่นยังไงคะ
เช่นกำหนดเวลาหรือพื้นที่ปลอดดิจิทัล อย่างไม่เล่นมือถือก่อนนอนสักหนึ่งชั่วโมง ห้องนอนไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลย หรือตอนกินข้าวก็วางมือถือไปก่อน
อ่ะฮะ อันนี้น่าจะพอทำได้ค่ะ
ครับ แล้วก็จัดการแจ้งเตือน ปิดอันที่ไม่จำเป็นไปบ้าง ใช้โหมดห้ามรบกวน หรือโหมดโฟกัสช่วยก็ได้ แล้วก็ลองหากิจกรรมอื่นทำทดแทนดูครับ
กิจกรรมที่ไม่ต้องใช้จอใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อ่านหนังสือเล่มจริง ๆ วาดรูป ทำอาหาร ออกกำลังกาย หรือไปใช้เวลากับธรรมชาติ เขาว่า forest bathing ช่วยลดเครียดได้ดีมากเลยนะ
น่าสนใจค่ะ แล้วมีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างวันไหมคะ
มีครับ อย่างกฎ ยี่สิบ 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 เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ คืออะไรคะ
คือทุก ยี่สิบ นาที ให้เรามองไปไกลๆ ประมาณ ยี่สิบ ฟุต ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ช่วยพักสายตาได้ดีมากครับ
โอ้ ต้องลองทำตามแล้วค่ะ
อีกอันคือเทคนิค Pomodoro ครับ ทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที โดยให้ลุกออกจากจอไปเลย ช่วยรักษาโฟกัสได้ดีขึ้น
ดีจังค่ะ แล้วเรื่อง Zoom Fatigue ล่ะคะ พอจะลดความเหนื่อยได้ไหมคะ
ลดได้ครับ ลองปิดกล้องตัวเองบ้างถ้าไม่จำเป็น หรือใช้ฟังก์ชัน Hide Self View ซ่อนหน้าจอตัวเองไปเลย หรือลดขนาดหน้าต่างประชุมลงก็ได้ครับ
โอเคค่ะ แล้วถ้ามองในมุมการทำงานเป็นทีมล่ะคะ มีอะไรแนะนำไหมคะ
อาจจะลองใช้การสื่อสารแบบที่ไม่ต้องพร้อมกันตลอดเวลา หรือ asynchronous communication เช่นคอมเมนต์ใน Google Docs หรือใช้ Trello แทนการประชุมสด ลดการประชุมที่ไม่จำเป็นลงได้ครับ
แล้วสำหรับหัวหน้าหรือองค์กรล่ะคะ
หัวหน้าก็สำคัญครับ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น ไม่ส่งงานนอกเวลางาน มีนโยบายชัดเจนเรื่องเวลาพัก เรื่องวันปลอดประชุม หรือลงทุนกับอุปกรณ์ที่มันถูกหลักสรีรศาสตร์ให้พนักงานก็จะช่วยได้มากครับ
ฟังดูแล้วเป้าหมายจริง ๆ คือการสร้างสุขภาวะดิจิทัลที่ยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่การหนีแต่คือการอยู่กับมันอย่างเข้าใจและสมดุล
ถูกต้องเลยครับ ต้องเปลี่ยนจาก FOMO ที่ว่ากลัวพลาด เป็น JOMO หรือ Joy of Missing Out คือมีความสุขกับการที่เราได้เลือกที่จะพลาดสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อเก็บแรงไว้ให้สิ่งที่สำคัญจริง ๆ
ชอบคำนี้จังค่ะโจโม
ครับ แล้วก็ฝึกใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ มีเจตนามากขึ้น ถามตัวเองก่อนหยิบมือถือว่าจะหยิบมาทำอะไร เลือกเสพเนื้อหาที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ดูไปเรื่อยๆ อะไรที่ทำให้รู้สึกแย่ก็ unfollow ไปบ้าง
แล้วก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับโลกจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ สร้างความสัมพันธ์แบบเจอหน้ากันจริง ๆ ดูแลตัวเองพื้นฐานให้ดี ออกกำลังกาย นอนให้พอ มีงานอดิเรกที่ไม่ต้องใช้จอ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังหลายคนน่าจะใจโล่งขึ้นบ้างแล้วนะคะ การสร้างสมดุลมันคือการเดินทาง ค่อยๆ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง
ใช่ครับ ค่อยๆ ปรับไปทีละนิด ถ้าใจโล่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่อาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกัน เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ
สำหรับตอนหน้าเราจะมาเคลียร์ใจเรื่องอะไรกันต่อ อืม บอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ
ถ้ามีเรื่องไหนอยากให้เราคุยเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เราอ่านทุกข้อความเลย
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ กับรายการวัยรุ่นเคลียร์ใจ
วัยรุ่นเคลียร์ใจ